โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะว่าวันนี้นะครับลูกชายของผมนะครับมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยนะฮะเพราะว่าได้ออกจากบ้านมาแล้ววันนี้ครับออกมากันที่สวนรถไฟครับดูสิครับโอ้โห ลิ้นห้อยกันเลยนะฮะ อ่ะไม่รอช้าพาลูกชายไปเฉิดฉายกันหน่อยดีกว่าไป สมัยก่อนนะฮะคนนะครับผมที่เป็นทาสแมวทาสหมานะฮะโอ้โหถือได้ว่าถ้าเกิดว่าเรานะฮะจะพาสุนัขหรือว่าพาแมวเนี่ยมาเดินกันในที่สวนสาธารณะเนี่ยคือเขาจะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามากันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะครับเพราะว่ามีสวนสาธารณะนะครับผมที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเดินเล่นกันได้เป็น pet park ก็คือจะมีทั้งสุนัขก็ได้แมวก็ได้3สวนด้วยกันนี่เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้เลย มาดิโชว์ จำ จะเดินอ้อมทำไมอะลูก จำ เก่งมาก ลูกพ่อเก่งจริงๆหนูทำมาได้ลูก มาดิมา สิ่งสำคัญกันเลยนะครับผมทาสหมาทาสแมวอันนี้คือเป็นกฎเหล็กเลยดีกว่าก็คือในเรื่องของการรักษาความสะอาดนั่นเองนะครับเพื่อพื้นที่ส่วนรวมเนี่ยจะได้น่าใช้แค่นี้ก็จบแล้วลูกชายเราก็มีความสุขคุณเองก็มีความสุข happy โอ้โหวันนี้นะครับลูกชายของผมนะครับมีความสุขมากๆเลยนะฮะผมเองก็มีความสุขไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่เคยมาที่แบบว่าเป็นสวน pet park แบบนี้นะครับผมก็มากันได้เลยนะฮะบอกเลยนะครับว่า บรรยากาศแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมตั๊ก บริบูรณ์แอมอินร่วมด้วยครับ บ๊ายบาย
แอมอินเห็นด้วยค่ะ